สวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 258นะลูกค้ามาติดกันขโมย NINJA 300 นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสการขโมยให้ดูนะครับ กดล็อก2ครั้ง ใครโดนรถ ไม่รบกวนชาวบ้านนะครับ จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป แทงปุ๊บบิด ร้องถ้าไม่ติดนะครับบิดกลับไม่หยุด หยุดไม่หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก ถ้าสมมุติมีคนมาขโมยรถเรา เราลืมล็อกรถนะครับ ถ้าลืมล็อกรถ เราเห็นพอดีมีคนขโมยรถกดคลายล็อกครับ กันขโมย NINJA 300 อยู่ที่ 1,700 นะครับ ร้านมี 3 สาขานะครับ มีห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ ก็ Facebook ครับ กันขโมยรถหรือว่า เว็บไซต์นะครับ กันขโมยรถ .com นะครับ โอเคครับครับ